สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวปันธดีรักซ้อน หรือครูเนยนะคะ สอนวิชาทัศนศิลป์ ม สี่ ค่ะ เรื่องทัศนธาตุ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องทัศนธาตุ สอง นักเรียนสามารถจำแนกทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์ได้ สาม นักเรียนสามารถใช้ทัศนธาตุในการสร้างงานทัศนศิลป์ได้ มาต่อกันเลยนะคะกับทัศนธาตุอีกสี่เรื่องที่เหลืออยู่นะคะ เริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะ แสงและเงานะแสงและเงาเนี่ยหมายถึงแสงสว่างและเงามืดที่ทำให้มองเห็นวัตถุเนี่ยเป็นสามมิตินะคะ จะมีคุณค่าทางความงามเนี่ยที่เหมือนจริง แสงมีสองลักษณะดังนี้นะคะ ก็คือแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ แสงในงานทัศนศิลป์เนี่ย ประกอบด้วยแสงสว่างจัดก็คือเป็นบริเวณที่วัตถุเนี่ยถูกแสงสว่างมากที่สุด แสงสว่างเป็นบริเวณที่วัตถุไม่ถูกแสงกระทบโดยตรงอ่ะเงาก็คือเป็นบริเวณที่วัตถุเนี่ยถูกแสงกระทบน้อยที่สุดหรือว่าไม่ถูกแสงเลย แสงสะท้อนนะคะเป็นบริเวณที่แสงกระทบวัตถุโดยรอบนะสะท้อนมาที่วัตถุนั้น แล้วก็เงาตกกระทบนะคะก็คือบริเวณเงาของวัตถุเนี่ยที่ตกกระทบพื้นเงานะคะคือส่วนที่แสงส่องไปไม่ถึงนะคะ มีวัตถุหรือว่าสิ่งของเนี่ยมาบังเอาไว้ เงาของวัตถุจะมากหรือว่าน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแสงสว่างที่มากระทบกับวัตถุนั้นนะคะ แสงสว่างน้อยเนี่ยเงาที่เกิดขึ้นบนวัตถุเนี่ยก็จะน้อย เงาในงานทัศนศิลป์นะคะ เงาตกทอดเนี่ยจะมีรูปร่างเหมือนกับวัตถุที่แสงตกกระทบทอดลงบนพื้น เช่นวัตถุเป็นวงกลม เงาตกทอดเนี่ยก็จะเป็นวงกลมแบ่งเป็นสองลักษณะได้ดังนี้นะคะ ก็จะมีเงาที่วัตถุและเงาตกทอด เงาบนวัตถุก็เป็นเงาที่กระทบวัตถุนะคะ เกิดจากแสงสะท้อนกับวัตถุโดยรอบนะคะ หรือว่าสะท้อนกับพื้น แล้วมันก็กระทบกลับไปที่วัตถุนั้น สอง เงาตกทอดก็คือเงาที่ตกทอดลงบนพื้นเลย ต่อมาเรื่องสีนะคะ สีเนี่ยเกิดจากแสงที่มากระทบวัตถุนะคะ สะท้อนเข้ากับตาเราทำให้เห็นเป็นสีต่างๆนะคะ อย่างที่เราเรียนไปตั้งแต่สมัยประถม สีขั้นที่หนึ่งมีกี่สีคะ สีขั้นที่หนึ่งคืออะไร สีขั้นที่หนึ่งก็คือแม่สีมีสามสีได้แก่สีแดง เหลือง น้ำเงิน สีขั้นที่สองเกิดจากสีขั้นที่หนึ่งเนี่ยผสมกัน ส่วนสีขั้นที่สามก็คือสีชั้นที่สองเนี่ยมาผสมกันโดยอัตราส่วนที่เท่ากัน ก็จะได้สีเพิ่มใหม่อีก อันนี้คือวงจรสีธรรมชาติ อ่ะคราวนี้มาดูการใช้สีสำหรับงานทัศนศิลป์นะคะ การใช้สีให้กลมกลืนกันเนี่ยเป็นการใช้สีหรือว่าน้ำหนักของสีให้ใกล้เคียงกันคล้ายคลึงกัน อย่างตัวอย่างนะคะเป็นภาพจิตรกรรมไทย สีเอกรงค์นะคะ ก็คือโมโนโครมนะคะ ตัวอย่างผลงานนะคะ การใช้สีให้กลมกลืน อันนี้เป็นภาพของพอลโกแกงนะคะต่อมานะคะ การใช้สีให้ตัดกันนะคะ เป็นการใช้สีหรือว่าน้ำหนักของสีให้แตกต่างกันหรือใช้สีคู่ตรงข้ามนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างภาพนะคะของปิกัสโซ ต่อมานะคะเป็นภาพจิตรกรรมสีน้ำมันนะคะ ที่เราอาจจะเคยเห็นทั่วไปที่เขาใช้สีแบบฉูดฉาดฉูดฉาดใช้สีที่ตัดกันนะคะมาต่อกันที่บริเวณว่างนะคะ บริเวณว่างเนี่ยเป็นทัศนธาตุที่มองไม่เห็นนะคะ จะปรากฏก็ต่อเมื่อมีทัศนธาตุอื่นเนี่ยเกิดขึ้นบริเวณรอบๆนะคะ บริเวณว่างในงานทัศนศิลป์เนี่ยแบ่งออกเป็น สาม ลักษณะก็คือ หนึ่ง นำมาใช้เพื่อจัดพื้นที่นะคะ ก็เพื่อให้เกิดความงามด้านการจัดองค์ประกอบศิลป์นะคะ แล้วก็ประโยชน์ใช้สอย สองนะคะ ก็คือการนำมาใช้เพื่อเสริมสร้างความชัดเจนของรูปและมิตินะคะ สาม ก็คือการนำมาใช้เพื่อให้เกิดอารมณ์และความรู้สึกค่ะ ตัวอย่างผลงานนะคะ การนำมาใช้เพื่อจัดพื้นที่นะคะ เป็นภาพตัวอย่างการออกแบบโปสเตอร์ดีไซน์นะคะ ต่อมานะคะเป็นการใช้พื้นที่ว่างในการออกแบบ interior design นะคะ หรือว่าการตกแต่งภายใน ต่อมานะคะเป็นตัวอย่างผลงานการนำมาใช้เพื่อเสริมสร้างมิติแสงเงานะคะ เกิดระยะเห็นไหมคะว่ามีระยะหน้าระยะกลาง แล้วก็ระยะหลัง อันนี้ก็เป็นมิติเหมือนกันค่ะ อ่าอันนี้นะคะเป็นตัวอย่างผลงานการนำมาใช้เพื่อถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกนะคะ ก็จะรู้สึกเศร้ารู้สึกเครียด อ่าอันนี้นะคะ คุณครูเลือกมาเป็นตัวอย่างภาพที่ให้เห็นชัดๆ มาถึงทัศนธาตุสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือเรื่องพื้นผิวคืออะไรก็คือลักษณะบริเวณผิวหน้าของสิ่งต่างๆนะคะ ที่ว่าเมื่อสัมผัสแล้วเนี่ยจะสามารถรับรู้ได้ว่ามันมีลักษณะเป็นยังไง ผิวหยาบ ผิวขรุขระ ผิวเรียบ มัน ด้าน เนียน หรือว่าสากอะไรต่างๆนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองลักษณะนะคะ พื้นผิว ลักษณะที่หนึ่งก็คือพื้นผิวที่สัมผัสได้ด้วยมือของเรา แล้วก็พื้นผิวที่สามารถสัมผัสได้ด้วยสายตา สัมผัสได้ด้วยมือคือยังไงก็เป็นลักษณะผิวหน้าของวัตถุที่เราเอามือเราเนี่ยไปสัมผัส อย่างเช่นอะไร ประติมากรรม สถาปัตยกรรม หรือว่าสิ่งประดิษฐ์นะคะ ส่วนสัมผัสด้วยตาก็คืองานจิตรกรรมก็ได้ จากการมองเห็น แต่ว่าไม่ใช่ลักษณะที่แท้จริงของผิววัตถุ เหมือนการเพ้น เพ้นเป็นหนังกิ้งก่า เป็นผิวหนังของสัตว์เกิดจากการวาดขึ้นสร้างขึ้นนะคะ เหมือนเป็นมิติลวงตาประมาณนี้ คราวนี้มาดูพื้นผิวในงานทัศนศิลป์นะคะ ก็จะแบ่งมาเป็น สี่ ลักษณะก็คือ การนำมาใช้นะคะ เพื่อให้เกิดความงามที่แตกต่างนะคะ นำพื้นผิวลักษณะต่างๆเนี่ยมาใช้ในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ แสดงความงามตามค่านิยมที่แตกต่างกันของตัวศิลปินนะคะ แล้วก็ สอง การนำมาใช้ลวงตาเพื่อเสริมสร้างมิติและขนาดนะคะ สาม ก็คือนำมาใช้เพื่อกระตุ้นอารมณ์และความรู้สึก สี่ ก็คือการนำมาใช้เพื่อประโยชน์ใช้สอยนะคะ ตัวอย่างผลงานการนำมาใช้เพื่อให้เกิดความงามที่แตกต่างนะคะ จะเป็นรูปปั้นนะคะ อ่ะอันนี้เป็นการนำมาใช้เพื่อเสริมสร้างมิติและก็ขนาดนะคะ ต่อมาการนำมาใช้เพื่อกระตุ้นอารมณ์และความรู้สึก อ่ะและสุดท้ายนะคะก็คือการนำมาใช้เพื่อประโยชน์ในการใช้สอยนะคะ จะเห็นว่าผิวสัมผัสหรือ texture ของแก้วเนี่ยเป็นยังไงคะ ไม่ได้เรียบเหมือนแก้วปกติใช่ไหมคะ ก็สามารถนำมาใช้ในการออกแบบ Product Design ต่างๆ ได้นะคะ และนั่นก็คือทั้งหมดนะคะ ในเรื่องทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์ทั้ง แปด หัวข้อ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ